สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับมารอบนี้ reset กี่โมงมาบอกกันหน่อยนะไม่ได้เข้ามาเกมเลยนะครับมีภารกิจนะครับก็ พี วี พี สัปดาห์นี้ผมไม่ได้เล่น อ่าเนื้อน่าจะเกือบทุก ไอ ดี ครับแล้วก็รอบนี้ผมเข้าไปกดรับ ไอ ดี นะครับสำหรับคนที่ พี วี พี ไม่ได้รับ Ruby เนี่ยอันนี้ต้องเช็คก่อนเบื้องต้นครับว่าเราได้เล่น พี วี พี หรือเปล่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยนะครับผมไม่ได้เล่น พี วี พี สอง ไอ ดี ทั้งสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็วัน reset อะผมไม่ได้เล่นนะครับช่วงประมาณสามทุ่มถึงถึงเกือบสี่ทุ่มนะครับไม่ได้เล่นเลยปรากฏว่าไม่ได้รับ Ruby พี วี พี นะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆครับเราต้องเล่น พี วี พี สัปดาห์ละสามครั้งครับถึงจะได้รับ Ruby พี วี พี นะไม่ใช่ว่าแบบไม่เล่นเลยเลยครับตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ของผมนี่แบบโอ้รู้เลยนะครับว่าแบบไม่ได้รับ Ruby นะครับเอาโอเคครับวันนี้ก็ตู้กาชานะครับ เอ่อน่าจะเออน่าจะมีอยู่มันขึ้นโปรโมชั่นอยู่น่าจะเหลือตู้หนึ่งนะครับอ่ะก็รอนะครับตู้เพิ่ม rate ครั้งถัดไปน่าจะเป็น วันอังคาร อ๋อยังเป็นเพิ่ม rate เกียร์นี้อยู่นะครับก็ยังขึ้นโปรโมชั่นอยู่นะอ่ะใครที่แบบว่าเปิดตู้กาชาไปแล้วเปิดได้อะไรบ้างมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เปิดนะก็ต้องวางแผนกันสักนิดนึงนะครับรอลุ้นตู้ถัดไปว่าจะเป็นเพิ่ม rate กู้เทพไหม ไม่รู้และเดาไม่ถูกแล้วนะครับว่าทีมผู้พัฒนาใหม่โหทำอะไรแปลกๆเหลือเกินหลังจากนี้ในครึ่งปีหลังก็คงจะประมาณนี้นะอาจจะเดี๋ยวอ่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวผมคงจะไปถามข้อมูลครับว่าแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรแปลกใหม่จะมีอะไรได้เห็นไหมเพราะว่าตอนนี้คือเรียกได้ว่าผู้เล่นเริ่มจะเครียดเริ่มจะเซ็งอยู่เหมือนกันนะก็เอาใจช่วยสู้ๆคิดว่าครึ่งปีหลังน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาอ่ะส่วนวันพรุ่งนี้มีกิจกรรมดีๆเข้ามาแน่นอนครับ อีเวนต์ห้าคูณห้าบิงโกนะก็จะได้เก็บตั๋วกาชากับ ruby เอาไว้เตรียมพร้อมเปิดตู้กาชากันนะครับ อ่ะส่วนใครที่มีทุนอยู่นะก็เดือนนี้ก็ยังน่าจัดนะครับ Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกนะครับมี iOS นะครับเป็นหลักกับบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับส่วน Android อ่าแพ็คหลักๆเลยครับ Ranger Pass กับการ์ด Ranger พิเศษนะครับใครพร้อมก็ต้องรีบจัดเพราะว่าเราเล่นด้วย Android นะกดรับ Ruby ต้องรับตรงระบบเติมระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นครับรีบไปจัดกันได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งแพ็คที่จะเติมระบบด้วยนะครับเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Rangers อาเกมนั้นพัฒนาอยู่นะอ่านะครับก็ไปเล่นกันได้ไปเติมกันได้ขอได้ Ranger Gear Pack จ้ำแจ่มจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่ะวันพรุ่งนี้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหัวอุ่นไปถึงหัวร้อนแต่ผมอ่ะรู้ระบบและผมก็จะไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ผมก็จะใช้วิธีการดองครับอ่ะวันพรุ่งนี้นะครับตอน สิบโมงเช้านะครับนี่อีเวนต์ ห้าคูณห้า ครับหรือว่าบิงโกคือทางไทยติดข้อกฎหมายใช้คำว่าบิงโกไม่ได้กิจกรรมนี้เวลาเจอโพสที่ไหนที่เป็นของทางการเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าบิงโกนะเขาใช้คำว่าอีเวนต์ ห้าคูณห้า นะครับก็เริ่มวัน สิบหก พรุ่งนี้อ่าหัวออกด้วยเนอะสิบหกนะครับ สิบโมงเช้านะครับแล้วก็ลากยาวกิจกรรมลากยาวนะเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราจะหัวอุ่นกันอย่างแน่นอนครับสาเหตุเพราะว่ามันจะตกซ้ำจุดเดิมได้ตั้งแต่วันแรกๆเผลอๆวันแรกครับอากิจกรรมอาจจะแบบว่าได้ภารกิจตั๋วต่อวันอาจจะห้าใบน่าจะห้าใบโอ้ต้องเหนื่อยเล่นกันอีกแล้วนะอ่าฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะซ้ำได้พอซ้ำปุ๊บเราก็จะต้องดูโฆษณานะครับแล้วก็หลังๆเป็นโฆษณาเบิ้ลด้วยนะอ่ะก็โอเคแล้วกันถือว่าช่วยเหลือเจือจุนกันไปนะเกมแจกของเราก็ช่วยดู ad นะครับถ้าไม่อยากหัวร้อนมากๆก็ดองเอาไว้นะครับแล้วค่อยเล่นทีเดียวก็ได้นะอ่ะแต่ว่าของแจกก็ถือว่าโอเคนะครับอย่างน้อยก็มีตั๋วกาชากับรูบี้เอาไว้ลุ้น Ranger กับเกียร์กันนะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็เริ่มเล่นได้เลยก็รอดูว่าอ่ากิจกรรมจะต้องทำอะไรบ้างหวังว่าไม่ต้องแบบเล่นอะไรเยอะเป็นพิเศษนะครับ อ่าส่วนรางวัลจากกิจกรรมโคโรโบอันนี้มีคนถามนะสรุปผมเพิ่งไปดูเพราะว่าบางรอบอะมันจะนับเฉพาะกิจกรรมแชร์นะครับอันนี้คือเขานับรวมทั้งยอดไลค์แล้วก็ยอดแชร์ก็เลยโอเคหน่อยนะเพราะว่าอ่ายอดไลค์เนี่ยซัดไป สองพัน กว่าเรียกได้ว่า cover แล้วนะครับถ้าเกิดนับแต่ยอดแชร์ห้าร้อยห้าสิบโหรอบนี้ถือว่าแชร์น้อยมากแต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆที่เล่นกิจกรรมน่าจะอ่านดูแหละนะว่าแบบเขานับยอดไลค์ด้วยก็เลยแบบโอเคครบสบายๆครับอ่าเขาบอกประกาศวันที่ยี่สิบแต่ว่าแจกเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบต้นๆนะหรือไม่ก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้อาจจะว่าแจกทันในเดือนนี้แล้วกันนะก็ตัวกระชากไปลุ้น Ranger กันนะครับ อ่ะส่วนเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็ อ่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้คงจะมี live spoil ตัวใหม่นะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรมาบ้างครับนี่พี่พี่ผมไม่ได้เล่นเลยทุก ไอ ดี นะ นะครับ อ่า ไอ ดี นี้ก็เดี๋ยวรอบิงโกอ่ะบิงโกน่าจะสักร้อย ruby ครับแน่นอนครับผมก็จะเปิดตู้กบเพราะว่าตอนนี้อ่าตัวบินดุผมได้เครื่องสุดท้ายและเกียร์พร้อมแล้วก็เหลือแค่กบตัวสุดท้าย เออฉะนั้นนะแต่อะไรดีอย่างที่บอกครับก็วางแผนการเล่นกันให้เรียบร้อยครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงครับอ่าซึ่งลีกแถวนี้ก็ มีการบินกันหมดแล้วครับอ่ามีการบินกันหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูอย่างเงี้ยไอ้ภาคพื้นเราสู้เขาได้ไหมอ่ะลองเล่นดูกันครับ อ่าเดือนหน้าแสงใหม่นะวางแผนกันเอาครับเพราะว่า ถ้ามันโหดยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดีครับ คือ combo ของทางแสงมืดเนี่ยส่วนใหญ่พวกที่โหดๆเนี่ยมันจะเป็น ตัวหนืดและหนืดอ่ะคิดว่าเดานะเดาว่าน่าจะเป็นตัวหนืดครับแล้วก็ meta น่าจะวนกลับมาไหมอ่าเกมน่าจะ buff ไหมนะครับ รอดูครับเพราะว่าถ้าเกิด buff ตัวหนืดเนี่ยคราวนี้ทางเลือกของการจัดทีมก็จะเยอะมากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนืดมาเนี่ย หยุดอ่า สมมติเป็นทางตัวหนืดมาหยุดห้าก็จะยังโหดอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวหนืดนี่จะเข้ากับหยุดห้ามากที่สุดเพราะว่าหยุดห้าซ้ำแล้วยังมีตัวหนืดอีกก็จะเป็น combo ที่ โอ้โห ตัวใครตัวมันแล้วกันอ่าสมมุติว่าเกมจะ buff มาทางนั้นนะคิดว่าที่ทางเกมน่าจะเปลี่ยนการจัดทีมไปอีกนิดนึงเลย อ่านี่นะ บินดุครับ ไม่สนครับเราเล่นทางนี้เพราะว่าคือของอย่างอย่างของผมเนี่ยก็คือ ไอ ดี มันเยอะอยากจะแบบว่าเล่นง่ายๆเล่นไวๆจบไวๆนะครับ อ่ายิ่งไม่ใช้การบินนะยิ่งสบายเลยนะครับ อ่าส่วนของเกียร์ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวรอข้อมูลนะครับแต่คิดว่าเขาไม่น่าจะบอกผมคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลเชิงลึกลับนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่า ขึ้นอยู่กับว่าจะตีความไปทางไหนนะครับเพราะว่าหลายอย่างในเกมอะตีความอย่างเดียวไม่มันมันไม่สามารถบางอย่างมันแกะข้อมูลออกมาไม่ได้อะเพราะว่ามันตีความได้สองอย่างนะครับด้วยความที่ว่าอ่าเจาะ skill ครับถ้าเกิดเรามองไปทางโดนแน่นอนมันก็คือหมายความว่าสุ่มติดตามค่าเกียร์นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองไปทางลดความเสียหายอย่างเงี้ยมันก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดตามค่าเกียร์ไปก็คือต้าน skill ไป ยี่สิบจุดสี่ เปอร์ผมก็มองไปทางนั้นนะผมมองไปว่าน่าจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ นะครับเพียงแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันมีมุมที่หนึ่งที่แบบว่า เฮ้ยบางทีมันตีหนักกว่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะ ใส่ค่าแฝงอยู่ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะใส่ค่าแฝงอยู่นะ เพราะว่า ถ้าสมมติมันลดต้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะโห Ranger มันต้องแบบยิงหายแล้วแบบหายกันหมดเลยนะเออสายพลังพลังเนี่ยหายอยู่แล้วครับไอ้พวกธาตุอื่นๆไอ้พวกสายอื่นๆเนี่ยพลังอ่าไหวพริบว่องไวเนี่ยพวกเนี้ยมันเปราะอยู่แล้วอะเราก็เลยคิดว่า มันจะโหดไปไหมอ่ะผมมองในมุมนี้แล้วกันนะครับว่า อะไรที่มันแบบ overpower มากจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะควบคุมไม่ได้ครับแล้วมันจะเป็นดราม่าซึ่งตอนนี้ผมมองว่าอ่าโหดไหมโหดอยู่แล้วล่ะมันมีผลอยู่แล้วนะครับไม่งั้นทำเกียร์มาทำไมนะ นะครับคือ อืม จะเปรียบเทียบยุคไหนอะที่แบบว่าโหมันดราม่าแบบเยอะเหลือเกินนะครับคือเล่นยากปั้นทีมมาเพื่ออะไรตีกันง่ายอ่ะถ้าเกิดยกตัวอย่าง เอาใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นลีซีโร่อะที่แบบแฝงคลีอะเออเรามีแค่แบบ ตอนแรกสุดเลยนะเรามีแค่เอมิเลียเอมิเลียนี่จะโหดที่สุดนะครับเพราะว่าเขาเป็นสายอ่าไหวพริบแล้วพอสายไหวพริบคลีสเปซรู้กันอยู่แล้วครับมันโดนหลายตัวนะครับแล้วมันก็ตายหมดคือตอนนั้น Ranger ตัวไหนก็ตามที่แบบถึกๆเนี่ยผมเอามาทดสอบนะผมปรากฏว่า มันแบบ ตายหมดเลยอะไม่มีตัวไหนสู้เอมิเลียได้เลยนะครับแล้วก็หอคอยสมัยนั้นคือเคลียร์ได้ตันเลยใครที่แบบว่าได้ใช้ประโยชน์นะทั้งเรมทั้งเอมิเลียนะ อ่าอันนั้นก็คือมันก็เป็นดราม่าในเกมแบบเยอะมากนะครับว่าแบบโอ้โหใครเปิดไม่ได้คือแย่ <laughs> เออเหมือนยุคพีโก้นะยุคพีโก้เนี่ยไอดีหลักผมก็เปิดพีโก้ไม่ได้ผมก็แบบโห พี วี พี นี่คือแบบเล่นยากนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยนะมันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับว่า คือบางทีตัวมัน meta จัดๆอ่ะ มันก็ต้องมีครับไม่มีคือก็จะแบบอยู่ยากจริงๆนะครับ โอ้ทีมนี้โหดมากเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช้ตัวกันบินนะคือติดตัวกันบินไว้สักตัวหนึ่งดีกว่า อ่าผมแนะนำเลยในฐานะที่แบบว่าเราเล่นบินสาม ไอ ดี แล้วเล่นบินสามเออสี่ ไอ ดี เอ้สาม ไอ ดี เอ้สาม ไอ ดี ที่เป็นบินดุนะครับ ส่วน ไอ ดี สองนี่ก็บินเหมือนกันแต่เป็นแม่มดบินนะครับ อ่าจบง่ายครับแต่ว่าแน่นอนครับว่า เกมป้องกันน่ะเราก็จะโดนแก้ทางได้ง่ายๆเลยนะครับอันฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ คือที่เล่นบินดุเพราะว่าเพื่อให้เกมเล่นเองมันเล่นง่ายขึ้นแค่นั้นเอง ก็เล่นง่ายนะเอาจริงๆนะ อ่านะครับแต่ว่าภาคพื้นยังสำคัญอยู่นะครับ อ่าอย่างทีมนี้เดี๋ยวลองดูนะมีการบินแต่ว่าภาคพื้นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อ่านะครับส่วน พี วี พี เน้นย้ำอีกครั้งครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้รับ Ruby พี วี พี นะต้องเช็คก่อนนะครับคือถ้าเล่นปกติ แล้วไม่ได้รับจริงๆแจ้งเกมทุกอย่างแจ้งเกมหมดเลยนะครับเจอปัญหาอะไรก็ แจ้งเกมนะครับ คือทำอะไรไม่ได้จริงนะครับแต่แต่ว่าระบบ call center ที่ดูล่าสุดก็คือโอเคนะเขาก็เหมือนจะให้ข้อมูลเยอะมากขึ้นนะครับแต่ผมผมข้องใจมากผมถามข้อมูลไปทำไมเขาไม่ตอบผมวะ ไม่น่าเลยไม่น่าแบบว่า แจ้งในนาม TKrangers นะครับไม่ตอบเลยครับปกติแจ้งไป ไอ ดี อื่นๆน่ะมันจะต้องมีการตอบกลับนะครับ อันนี้คือเงียบกริบเลยก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปคุยข้อมูลกันโดยตรงนะ น่าจะแบบคุยกันตรงๆเลยครับ อ่าว่าเจาะ skill ครับตอนนี้คืออยากรู้อย่างเดียว ว่า มันเป็นในทางไหนตอนนี้ถ้าเกิดมองในสองทางหลักๆง่ายๆเลยก็คือ อ่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านไป ยี่สิบจุดสี่ เปอร์นะครับที่เหลือมันเป็นเรื่องของพวกค่าแฝงนะครับเราไม่รู้ตรงนี้เขาไม่บอกแน่ๆนะครับว่ายังไงครับส่วนตัวผมมองผมยิงไปในทางนี้มากกว่านะครับว่า อ่า เจาะ skill นะครับก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หักค่าต้านไปเลยคือค่าต้านหายไปทันที ยี่สิบจุดสี่ เปอร์นะครับแต่ผมมองว่า มันดูน้อยไปก็เลยแบบเฮ้ยเกมใส่ค่าแฝงหรือเปล่าหรือมองอีกมุมหนึ่งก็ไม่ผิดนะครับสุ่มติด ยี่สิบจุดสี่ เปอร์แล้วก็ลดต้านไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะต้องมีค่าแฝงหรือว่ามีข้อหักล้างเช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าหักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันก็ไม่มีจุดไหนที่มันบอกนะว่ามันแบบเฮ้ยมันต้องหักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็มองมองมองตรงนั้นมันก็ยากเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องหัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหักไปแล้วมีค่าแฝงว่าค่าเดิมของ Ranger นะครับสายพลัง สามสิบ เปอร์นะครับสายไหวพริบ ยี่สิบห้า เปอร์จะไม่โดนหักหรือโดนหักในจำนวนที่เท่าไหร่เพื่อที่จะไม่ให้มันโหดเกินไปอันนี้คือเป็นข้อมูลเกมนะที่ส่วนใหญ่ทุกทุกครั้งอ่ะที่เขาทำออกมาเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขอ่ะอย่างแบบว่า อ่าถ้าโดนแน่นอนเนี่ยไม่มีเงื่อนไขนะโดนแน่นอนคือไม่มีเงื่อนไขนะครับโดนอ่าโดนแน่นอนคือถ้าติดสุ่มปุ๊บอะมันก็คือโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างแม่นยำ skill อะไรประมาณนี้ครับก็อ่า กระดานหมุนหมุนไปหมดแล้ว อ๋อก็ยังไอ้นี้ได้อยู่นี่หว่า เอออยากหาตัวกาชาต่อครับอย่างอ่า แม่นยำ skill อย่างเงี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขเยอะเขาก็จะบอกว่าอันนี้เขาเคยบอกนะสมัยนั้นเขาบอกว่ามันมีเงื่อนไข อ่าว่าแบบศัตรูนะครับศัตรูชนะธาตุแพ้ธาตุเสมอธาตุเป็นตัวใหม่เป็นตัวโหดเป็นตัวมีค่าแฝงนะครับใส่เกียร์ต้านนู่นนี่นั่นนะครับทุกอย่างมันจะมีผลทั้งหมดนะครับต่อการหักล้างฉะนั้นเกมเนี้ยมันก็จะมีประมาณเนี้ยมีลูกเล่นที่แบบว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกที่เขาไม่บอกถ้าเป็นข้อมูลเชิงลึกจริงๆเลยนะครับเขาจะไม่บอกเขาจะให้ผู้เล่นเนี่ยทดสอบนะแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อเป็นความ อ่าสนุกความตื่นเต้นอ่าใน community ต่างๆของเกมนะฉะนั้นเนี่ยติดตามอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ในต่างๆเนี่ยอ่ะก็เราก็มักจะได้ข้อมูลจากเพื่อนๆกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้ปลายเดือนก็ค่อยว่ากันนะครับอ่ะตอนนี้ก็วางแผนเนาะอ่านะครับก็อยากได้ Ranger เกมแพ็คถ้ามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เบิลครับเติมถูกนะครับหลักๆคือ iOS ครับบริการพิเศษจากร้านลุงเติม ruby แพ็ค ruby คูณสองแพ็คต่างจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับอ่าส่วน Android นะครับก็ Ranger Pass การ Ranger พิเศษนะครับอ่าต้องรีบจัดนะเพราะว่าเราเล่นกันด้วย Android นะแพ็คนี้ส่วนใหญ่ก็จะรับกันเองครับแล้วก็รับกันให้ครบอ่าง่ายๆนะรับให้ครบนะนะครับ Ranger Pass เนี่ยต้องทำแต้มให้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อ นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้เก็บแต้มนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะอ่ะก็ไปจัดกันได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกบอกไวเติมไวไม่ต้องรอนะทางฉันไปแจ้งระบบแล้วก็แพ็คที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติมเกม LINE Idle Rangers นะใครสนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger Gear Pack ตั้งแต่จากร้าน Lungyut Channel นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ